ไม่อ๋อ
อุ้ย
คุณ
เอาผมไปเผลอตี
อ๋อไม่เป็นไรมันมีคู่พอดีเลย
อ่ะหมายความ
มีคู่กันรอมันโตแล้วค่อยผสมพันธุ์
อะไรวะเนี่ยแม่ครับเหตุกฎตะกาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไอ FBI มาบ้านเรานะพวก
วันนี้เก็บไข่ได้4 ฟอง
โอเค
แก อยากสุ่มดวงไหม
ได้สิใครจะห้ามใจได้ เอามาผมแล้วผมจะให้กับคุณ
ปลาตรงกำแพงนั่นนะอย่าปลาโดนไก่
โอเค
ดูดีนะ
เอาละผมต้องงัดเกลือแป๊บ
อย่าปลาโดนน้อง
นี่งัดเกลือแป๊บ
เดี๋ยวให้น้องมาอยู่ใกล้ๆกำแพง
เดี๋ยวขอโยนตัวเดี๋ยวไอสิ่งเนี้ยที่มันติดตัวผมเนี่ย ขอล้วงกระเป๋าแป๊บนะ เจอสักละเกลือเจอเกลือแล้วนี่เป็นก้อนเลยผมเจอเกลือละเดี๋ยวผมโยนทิ้งแป๊บ นี่คือเกลือที่อยู่ในกระเป๋าคุณรู้ไหม อันใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย
นี่นี่ไงผมบอกแล้วผมโยนเกลือ
อุ้ยได้หนึ่งตัว
เกลือนี่มันโคตรจะ ติดชีวิตผมผมก็เลยเอากลับบ้านดีกว่า
โอเคโอเคโอเค ดีละ
AK นะ อุ้ยหมู ได้เอ้ยแซ่บซอยจุ๊บยามเฮ้ยน่าจับซอยจุ๊บจริงๆ
บวก ไปลงถ้ำเถอะบอกว่า
ก็น่าอยากรู้อยู่นะแต่ว่าคุณก็รู้สินะว่า
คุณไปลงนะ ทำไมหรอ
คุณจะมาปลูกผักกันนะ พื้นที่ไม่มีถังน้ำมันนะ
ใช่ก็นั่นแหละคุณให้คุณลงไปเดี๋ยวบอกลงไปด้วย
โอเค
เดี๋ยวคุณลงไปก่อนเลย
แต่ว่าผมอยากเจอผีสิ ไหนๆ ก็นะสินะการที่เราไม่มีอุปกรณ์มันก็ ไม่ควรไปสมควรไป เจอ ผีซาตานอยู่ดีนะเพราะว่า เราก็ยังไม่เจอถึง 1% ของทั้งหมดเลยนะเนี่ย อาจจะเป็น 20-30% ก็ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะโหดร้ายทารุณมากเลยไม่ใช่อะไร มันน่ากลัว ไม่อะ ผมพูดอะไรวะเนี่ยก็ช่างมันเถอะนะก็คือเอาง่ายๆคือ ผีมันเจอง่ายอยู่แล้วนะแล้วก็ค่อนข้างจะโหดร้าย เราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะเรายังกำลังกากอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็กากเลย ใช่ไหมผู้ช่วยเรากากมากเลยดูก่อนนั้นสิ
ใช่ ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะน่ากลัวน่ากลัวดีๆนะไบโอเนี่ยไม่ค่อยมี
มันไม่มีหรือเปล่ามันเป็น แถวนี้มันน่าจะเป็นผีไทยแล้วมั้งฝั่งนู้นมันจะเป็นผีญี่ปุ่น ผีไทยผีญี่ปุ่นไม่มาทีมันมาประเทศไทยหรอกคุณก็รู้นี่ มันก็อยู่ฝั่งนู้นประเทศญี่ปุ่นอยู่นู่นนี่ประเทศไทยคุณรู้ดีแดดแจ้ๆอย่างนี้ <laughs> คุณเห็นแดดไหมนี่คุณนี่ก็ประเทศ
อืม
ฤดูหนาวประเทศอะไรอะรัสเซียเหรอ
อืม อืม
อะไรคุณปลูกไม้ตรงนี้คุณก็เป็นโตไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวผู้ช่วย
ฮะ
เฮ้ยผมเห็นรู้สึกว่าผมขัดใจอย่างมากเลย
ทำไม
อย่าขุด ไอ้มันไอ้น้ำหนึ่งบล็อกเนี่ยสามารถปลูกข้าวได้เป็นถึงนี่เลยนะคุณรู้ไหม หันมาหันหลังมาหันหลังมานี่ถึงนี่เลยนะ มันปลูกได้ประมาณ8บล็อกได้เปล่า8บล็อก4บล็อกอะแค่ถังน้ำถังเดียวเองอะ
ช่างมันปวกอยากได้แบบนี้
นี่มันก็ดีเรื่องเลยนะ
ปวกอยากได้แบบนี้ก่อนเพราะว่าเมล็ดข้าวปวกไม่พอ
มันคลาสสิกมากเลยใช่ไหม
ใช่
คลาสสิก
อีกอย่างด้วยปวกไม่มีเมล็ดเยอะขนาดนั้น
สำหรับคนเช้าเลยมาครับ ไม่มันก็ดีไง เอออุ้ย ตกใจนี่ก็เหล็กผมหายไปแล้วอุ้ยตกใจ
ปวกเยอะไป
เกือบไปแล้วนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ ยังมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรวะ ช่างมันแล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรนะแต่ว่าอยู่ก็พูดไปเองเฉยเลยก็คือ ลืมมาดีกว่านะเอาง่ายๆแล้วก็ไปตักงานดีกว่านะจะว่าซึ่งเราค่อนข้างจะชิลมากเลยที่เหนื่อยเกมมอดผีนะเฮ้ย มันก็ผมสามารถไปหามันทุกเมื่อนะแต่ว่า อย่างน้อยก็เราก็มาใช้ชีวิต slow life ตรงนี้ดีกว่านะ เอ๊ะว่าไงผีหลอก เองจะมาเฝ้าไก่ฉันก็ไม่เกี่ยงนะแต่ว่า
ลูกโลก
ก็ช่วยดูแลดีๆหน่อยแล้วกัน
โลก ลูกโลกทำอะไร
ตั้งชื่อมันเหรอผมคุณเรียกมันไม่ถึง1วันกี่วันด้วยซ้ำนะ
เอ้า ลูกโลก โตโตแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะได้ผสมพันธุ์
ผมก็สงสัยตั้งแต่เมื่อกี้เราจะถามเขาอยู่นะดินมันไม่แห้งหรือไงวะนะปกติมันดินมันนุ่มไม่ใช่เหรอเอาล่ะผู้ช่วยแต่ว่าผมเคยมานะผมค่อนข้างจะอยากจะรู้เหมือนว่าตรงนั้นมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว เขาเป็นพ้อยควันนี่ว่าผมพอผมเข้าประเทศญี่ปุ่นมันได้งี้วะแน่ว่าจะที่นี่มันตา เฮียนเอาเรื่อง